สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนเตรียมผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นเซรั่มคอลลาเจนหน้าเด็กนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงอารมณ์นะคะ ริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงอารมณ์คืออะไร ลองสังเกตผิวหน้าตัวเองดีๆ เวลาที่ตัวเองเครียด เวลาที่ตัวเองขมวดคิ้ว หรือว่าเวลาที่ตัวเองแสดงอารมณ์แบบดีใจยิ้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มมีริ้วรอยตีนกา หรือว่าเป็นริ้วรอยเส้นริ้วบางๆนะคะ เริ่มปรากฏนะคะ ก็จะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลย ก็คือเป็นเซรั่มคอลลาเจนหน้าเด็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็อีลาสตินนะคะ ช่วยเติมเต็มนะคะ ช่วยเติมเต็มแล้วก็กระตุ้นนะคะ การสร้างเนื้อเยื่อนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการสร้างคอลลาเจนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผิวหน้าคนเราเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะสร้างคอลลาเจนขึ้นได้เองนะคะ แต่ว่าเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินเนี่ยเริ่มผลิตได้น้อยลงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยนะคะ นอกจากอาหารเสริมก็จะมีเครื่องประทินผิวหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยที่จะช่วยเติมเต็มแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเต่งตึงแล้วก็กลับมาสดใสขึ้นมาอีกครั้งสำหรับลูกค้าที่สอบถามแล้วก็สนใจนะคะ ในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่ทำให้ผิวขาวนะคะคอลลาเจนมีส่วนที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะเต่งตึงขึ้นแต่นะคะแต่ไม่ได้ทำให้ผิวขาว เพราะฉะนั้นใครที่มีความเข้าใจผิดๆว่าคอลลาเจนจะทำให้ผิวหน้าขาวนะคะเป็นความเข้าใจที่ผิด ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ของคอลลาเจนกันใหม่ เซรั่มคอลลาเจนเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเริ่มมีริ้วรอยนะคะ ต้องการผิวหน้าให้กระชับ แล้วก็เข้ารูปนะคะ แนะนำเลยเป็นคอลลาเจนเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะมนแนะนำให้ใช้ควบคู่กันก็จะยิ่งดีนะคะ จริงๆตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวหน้านะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็ขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำไม่ว่าจะเกิดจากการแกะสิว หรือว่าริ้วรอยนะคะ ที่เกิดจากการที่เราเนี่ยเมื่อก่อนบางคนไม่ชอบทาครีมกันแดด พอไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยริ้วรอยจุดด่างดำเนี่ยมันก็เข้มมากขึ้น คนเป็นกระเนี่ยกระก็จะสีเข้มมากขึ้น เป็นฝ้าก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นกันแดดก็สำคัญนะคะ แต่ใครที่เป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไป เดี๋ยวมนจะแนะนำให้แล้วก็ดูแลเป็นเคส by เคสนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้บำรุงผิวหน้าได้นะคะ เน้นกลางคืนก่อนนอนนะคะ ตัวนี้เป็น anti melasma whitening cream นะคะ ก็คือตัวที่ทำให้ผิวหน้าขาวใส แล้วก็ anti พวกฝ้ากระ แล้วก็จุดด่างดำ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้จัดเพียงสั้นๆนะคะเดี๋ยวมนแพ็คของแล้วก็ส่งให้ลูกค้า ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ แล้วก็ปัญหาผิวพรรณทุกชนิดจริงๆ ทักมาสอบถามใน inbox ได้ค่ะ มนยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันนะคะได้นะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามอาหารเสริมนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวจะช่วยให้คำแนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ